สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV รถอเนกประสงค์หนึ่งคันนะครับ จัดทรงรองล้อไว้ให้งามๆครับ มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะนะครับ Honda CRV นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสอง นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ สองจุดศูนย์ auto สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใครที่กำลังเล็งหารถครอบครัวทรงสวยๆ ราคาไม่แรงนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านได้ทรงนี้แบบนี้ไปเลยครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองห้าปทุมธานี แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สมาชิกที่ชอบและสนใจนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าห้าเก้าหนึ่ง ได้ครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าในราคาแบบนี้ สภาพรถสวย สมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ จัดทรงไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยครับ ในราคาแสนกลางๆได้รถทรงแบบนี้ถูกใจหรือไม่หาไว้ใช้งานคุ้มหรือเปล่าลองเช็คคำนวณดูได้ครับ นี่นะครับ ทรงไม่ตกยุคใช้งานได้จริงครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนคลับของ CRV ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจริงครับ การซ่อมบำรุงการดูแล และที่ไหนมีอะไหล่ช่างที่ไหนเก่งเข้าไปศึกษาได้ครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เป็นแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทนะครับ อยู่ข้างท้ายนี่นะครับ มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ไปกันได้หลายคน จะนั่งจะนอนได้หมดนะครับ สายครอบครัวสายปิกนิกค้าขาย ก็พอเป็นให้ท่านได้นะครับ ลองชมดูนะครับ สวยแบบนี้ สภาพภายในก็ใหม่ครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมออกเดินทางพร้อมเที่ยวเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามอย่าลืมนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ เวลาที่มีปัญหาอะไรจุกจิกเกิดขึ้น ผมจะได้ช่วยแก้ไขหรือช่วยติดตามให้ได้นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ชอบและถูกใจรีบโทรรีบเจรจานะครับ อยู่ที่คลองห้านะครับ สมาชิกอยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบโทรเจรจาสอบถามนะครับ จะส่งให้ได้ครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ ห้องเครื่องเนียนๆนะครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะของแท้ครับ ถังแก๊สระบบโดนัท แอล พี จี ระบบหัวฉีด สวยหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า โทรเลยนะครับ